วันนี้เราจะมาทำว่าว150เซนกัน
105 เซน
อ้าว105เซนเหรอช่าง อุปกรณ์นะคะก็มีไม้ไผ่นะที่เราเหลาไว้แล้วนะคะ
นี่ก็
แล้วก็เหลาไว้เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปลนไฟให้มันแข็งนะคะ
ปีก
อันนี้ก็คือปีกมันเนาะ ปีกมันก็เหลาให้มันกลมๆ ก็คือจากแข็งไปหาอ่อนนะคะ ปลายก็ให้มันอ่อนโค้งๆนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่105เซน อุปกรณ์ของเราก็จะมีเชือก กี่มิล
มิลเดียวหนึ่ง
น่าจะเชือก1มิลแล้วก็มีไฟแช็กนะ เรามาทำการมัดกันเลยจ้า
มาเอากุญแจให้หนูหน่อย ไม่ได้มันไม่ได้
ผูกใส่ที่หัวนะคะ ดึงให้แน่น ก็นำอีกตัวหนึ่งมาประกบกัน เอาดูที่มือช่าง อันนี้ข้างที่หนึ่ง
เร็วเร็วไหม
เลยไม่ได้หรอก
อ้าว
เดี๋ยว
เราก็ประกอบมัดให้เหมือนกันสองข้าง แล้วก็ปีกไหนที่มันแข็งก็คือให้เอาไว้ด้านบนนะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็เลือกปีก ก็ดุลรับพี่เดาเอาว่าไหนแข็งกว่าไหนอ่อนกว่านะ อันนี้คือมัดใส่ตัวว่าวคาน โอ้ยแอดมินกับเว้าบ่เป็นดอกพี่น้องบ่ฮู้ดอกค่ะ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด ก็เว้าไปตามเวอตามวาดนี่ล่ะค่ะ
ก็มัดก็คิดว่าให้มันแน่นที่สุดแล้วเนาะ
นั่นดูว่าวไปขูดรถดูด้วยดูด้วยว่าวไปขูดรถ
ไม่รู้รอยอะไรนักหนา ช่างทำสีก็ ทำสีถ้า <coughs> ถ้านี่จุดเนี้ยก็ได้
ต่อไปก็จะเป็นปีกล่าง ปีกล่างเด้อค่ะ ปีกล่าง มัดคือกันกับปีกบนล่ะค่ะ สามส่วนนะคะ แบ่งว่าวให้เป็นแบ่งคานให้เป็นสามส่วนเด้อ แล้วก็มาร์กไว้
มหาลัยวัวชน
สามส่วนของคานนะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ
กลุ่มชาวเดินตามเยาวชน
ส่วนที่หนึ่งก็มัดหัว ส่วนที่สองก็มัดหาง
วัวชน คนก็กลัว น้องสาวคงไม่รู้ตัว
เขาเรียกเขา
โอ้ย อ่ะ มัดให้แน่นๆ เอาช่างใช้ฟางมัดด้วยเหรอช่าง หรือว่าใส่แต่เสือกขาวไนลอน
จุดกลางมันแน่ <coughs> นอกออก
ให้วัด เอาช่างวัดยังไงนะ พูดดังๆช่าง
ก็วัด ส่วนหนึ่งเอามาทำเป็นสี่ส่วนแล้วก็มา มัดนี่ ทำเป็นหัวมัน
ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นเดะช่าง
สร้างเดี๋ยวสร้างเฮ็ดให้
<laughs> ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ย้านมันบ่ขึ้น สั่งผ่านแอดมินก็ได้เด้อค่ะ บ่แพงดอก รวมส่งพร้อมก็สิให้อยู่ดอกค่ะ ตัวละ150นี่ล่ะค่ะ
สูตรไปสูตรมันเหรอวะ
สูตรไผสูตรมันค่ะ แล้วแต่ช่างค่ะ บางคนก็เฮ็ดขึ้น
สร้าง
บางคนก็เฮ็ดบ่ขึ้น ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็สั่งผ่านแอดมินมาเด้อ แล้วแอดมินสิขายให้ดอก105เซนตัวละ150บาท รวมค่าส่งเด้อค่ะ แต่ว่าบ่รวมหูดติ เขาเอิ้นหูดเอิ้นอูดติ อูดนี่ไปหาเอาเองเด้อ
ก็แล้วแต่มันแล้ว
อันนี้ขึ้น100%นะคะ ขึ้นแน่นอน100%มันจะเป็นว่าวมือสองเด้อ มันสิเป็นว่าวมือสองเด้อค่ะ ที่ขายให้ เพราะว่ามือแรกก็คือผ่านช่าง ช่างก็ต้องแล่นก่อนค่ะ อย่าเฮ็ดเถาะเนาะ มันเฮ็ดยาก เพื่อสิไปตัดไม้ได้ เพื่อสิมาเหลา เพื่อสิมามัด แล้วก็ต้องมาเสี่ยงอีกว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น
แม่น
สำหรับคนใดที่เฮ็ดบ่เป็นค่ะ สั่งผ่านแอดมินมาเด้อ ตัวละ150บาทรวมส่งค่ะ
เป็นสิมือแตกอีก
ซื้อเสือกเองเด้อ สำหรับเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อย
พูดไม่เพราะ
ทำการมัดอะไร
หัว
มัดหัวค่ะ อันนี้มัดหัวเด้อ ว่าวอีหยังนี่ จุฬา โอ้ ว่าวจุฬา
ป้าจุฬาของใคร อันนั้นน่ะ
ขา
เดี๋ยว
ขา
เอามัดขานะมัดไว้กลางของส่วนมัน
มันนี่กับ มัดขาเด้อค่ะ มัดไว้กลางของส่วนมันเด้อ โอ้ย แอดมินก็เว้าบ่เป็นดอก แอดมินก็บ่ฮู้ดอกค่ะ ช่างเพิ่นบอกมาให้เว้า
ครับ
พอแล้วกาย
มัดขา กะว่าให้มันแน่นนะคะ ให้มันแน่น ให้มันแน่นแล้วก็พอ
แกล้งเขามือโคตร
ว่าถ้าเป็นแอดมินนี่ก็สิมัด จังใดก็มัดโลดแล้วว่าแต่มันอยู่เนาะ
ก็ใส่ตามนั้นมาร์กลงไปแล้วนั้น
อย่าทำเลยค่ะมันยาก อย่าเฮ็ดเถาะเสื้อแอดมินนี่พี่น้อง ซื้อเอาโลด150 บาท มองมันง่ายๆนั่น
เช็คจากอันนี้มาส่วนหนึ่ง
ยากกว่าเดิมอันนี้ไม่ใช่ ยากกว่าเดิมยังไงแป๊บเดียวพี่ก็ตอบได้แล้ว
จบคลิปนะ
เสร็จแล้วนะคะ ว่าวจุฬา105 เซน ฝากกดติดตาม แล้วก็โปรดติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ แล้วสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ